ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของแม่ดวนนะคะ แม่ดวนเลขหลานซ้ายนะคะงวดที่ผ่านมานี่ เข้า85นะคะ แม่ดวน สำหรับงวดนี้นะคะให้มาแล้วมีเลข2ตัว2คู่นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ ไปใส่เห็ดเพาะโลละพันมาให้ FC เบิ่งนำเนี่ย
จ้ามาเบิ่งเลยค่ะ
<laughs> เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีโลละพัน
ว่าอีหลีค่ะ
น้ำไม้เพิ่นเอาเห็ดเพาะมาขาย
มันออกใหม่
มีไข่มดแดงด้วย
นี่นะ
จานละ100ถาดละ100แล้วพี่น้องกองละ100นะ
คนส่งให้750
อ่อนดีมันบ่
ค่าน้ำมันรถ50 บาท8โลละ
นี่บ่โลละพัน โอ้นี่สิ
เอาน้ำโลละ800
เอาโลละ800เอาจริงๆแล้ว นี่ครึ่งกิโล
หลายๆค่ะมันออกใหม่
400 นะคะ อ่อนดีมันบ่
มันเพิ่งออกค่ะดอก
เพิ่นเฮ็ดไว้มีถุงละ400ถุงละ200ถุงละ 100ถุงละ100นี่กินคนเดียวมันบ่
จ้า แมนค่ะ
<laughs>
แกงใส่อีหลอก
มีการมาแกงใส่อีหลอกพี่น้องเอ้ย ถือบ่น้ำไม้เลขงวดว่าหั่น
นี่ตะหลุย
ที่ตะลุย
เกี่ยวกับ
บ่ถือนี่ตะลุยพะนะเพิ่นว่า
บ่หมานบ่หมานเลย
เอามาแต่ไสเฮ็ดเพาะนี่
มาแต่
บ่แม่นหมดตลาดมีแต่ของแก้วนี่บ่
แม่นมาแต่บ้าน เอามา
อ๋อไปบ้านมาบ่
จ้ะมักยางก็เบิดแล้วมักยางปลา
โลละ800พี่น้อง
ของแพง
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 มีแมงกีนูนด้วย
ค่าน้ำมันก็20 30 บาท ไปหม่องมันว่าสิถือบ่ถือเด้อ
ดอก อยู่สกลนี่ก็แพงอยู่แม่นบ่เฮ็ด
สองต่ออูแพง แพงค่ะตองบ่ได้เลยช่องต่ออู นี่ บางร้าน8ส่ง800บางร้าน
บ่
แม่น
ป๊าด
บางร้าน700
ขายแพงค่ะ
แต่ละโล
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ถูกมันก็ลง
แม่น
ตอนนี้มันใหม่อยู่มันก็เลยแพงเนาะ
แม่มาซ้ำนี่ล่ะ
เราไปเบิ่งดอกกระเจียว
ใครกินนั่นรอบแรกนั่นมันแซ่บ
อ่อน ดอกกระเจียว
เอาน้ำบ่ทัน
สงกรานต์ขายดีจนขายนำบ่ทัน ช่วงนี้คนก็น้อยจักหน่อย
ปกติแล้ว
จ้ะ อยู่กลางตลาดก็มีรางวัลใหญ่นะคะ 6ตัว100 6ตัว100
ถือไว้ได้
บ่ถูก
เขายีเวถือข้าวว่า
บ่เข้า
ตัวยังไงข่อยบ่ถือดอกแต่พ่อบ้านบ่ถือว่าไปเอาน้ำทานใต้น่ะ
งวดใด
งวดว่าหันแล้วว่า
บ่ เอ้า
ข่อยบ่ถือกับ
หนูก็ไปสัมภาษณ์อยู่คือบ่เข้า
เนี่ย
งวดนี้เพิ่นให้มาไปเลขหลาน แม่ดวน
ว่าให้
ฮะ
ว่าให้แล้ว
ให้แล้ว
เออ
งวดเนี่ย
อืม
ให้แต่มื้อใด
พ่อบ้านข่อยมาจัก เราเที่ยวไปหน้าละหลานชายข่อยเลย
จ้าเพิ่นให้มาตัวใดงวดนี้เลขหลานชาย
ก็ว่าสองหาก็หา
25กับ50งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวใด ให้บนหรือล่าง
แปดหาไหม
โอ้85ออกล่างอ๋องวดที่ผ่านมาเลขหลานชายให้85งวดนี้ให้หยังก็25กับ50
หาศูนย์ก็สองหา
ซื้อไว้ไปนี่รางวัลที่หนึ่งน่ะ
รางวัลที่หนึ่งเดือนละสี่ โอ้
เดี๋ยวบอก
คือแต่
ซื้อแต่เอกชน
เออ
25กับ50
อีกก็ต้น
เพิ่นให้มาจักมื้อแล้ว
ข่อยบ่ถือ เพราะมันสองสามมื้อแล้ว
2-3มื้อแล้ว25กับ 50ให้แต่เลขสองตัวบ่แม่ดวน
สองสามมื้อ จ้ะ
สามตัวบ่มี ฟังหนึ่งหันฝนตกซะได้บุ
อุ้ยตกสองสามเม็ดนึง
อยู่
ตกแห้งก็บ่ตก
ในตำบลกุโดนเปียกเบิด
เนี่ย
ทางบัดมานี่บัดฝนบ่หลาย
ตกแห้งก็บ่ตก
จ้า
มาผู้เดียวติ
มาผู้เดียวแม่น้องระดาไปลาวบ่ทันมา
โอ้
ไป
ไก่ย่างไก่ย่างครับ
เที่ยวบ้านแล้ว
รักษาเจ้าของเลาบ่สบาย
เอ๊ะ
บ่ทันมา
อืม
ก็เลยมาถ่ายผู้เดียวสงกรานต์ <laughs> คนหลายเนาะบ่อยากมา
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
เออ
ส้มตำจ้ะ
คันคนหลายก็ส่วนสั้นสั้นแม่สิมาถ่ายก็สิว่า
จ้าแม่น <laughs> หลายอีหลี
จ้ะ เย็บกลางระดงระแนง
เห็นว่าเป็นนั่นพอเดือนเที่ยวพอดีแล้วซั่นเนาะ
เนาะ
ตำแหลก
นานๆที่เทศกาลเนาะขายดี
ห้าหกมื้อ
ตำเป็นเงินเป็นทอง
ช่วงนี้คนก็กลับแล้วเนาะก็จะมีอยู่แหน่เสาร์อาทิตย์คนไปหาปู่ศิลาเนาะก็กลับมาซื้อของซอยจ้า
แม่นจ้ะ มีแน่จ้ะ เจ้าไปหาปู่
สรุปว่า
ปู่ก็บอกปู่เพิ่นก็บอกแม่นดีเนาะเขาเจ้าถือ
เลขรถเพิ่นน่ะเนาะ
เขาเจ้าได้ดีเด้นำปู่
ได้
แล้ว
แต่เพิ่นก็บ่บอกตรงๆดอก
เออแม่นผู้ใดดวงวาสนาดีก็ถือนำเพิ่น
จ้า พาซื้อเห็ดเพาะพี่น้องแพงก็แพง <laughs> เอาเลขหลานชายแม่ดวนนะคะ25กับ50เห็นบ่เนาะพี่น้องเปิดแฟลชก่อน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แม่น
25กับ5เพิ่นเน้นตัวใดเพิ่นบอกว่า
ข้อยก็บ่ได้ถามเพิ่น
บ่ได้ถามสองคู่หนึ่งเนาะ
อืม แม่นจ้ะ
ฟ้าวขายของบ่กล้าถามว่าเน้นตัวใด <laughs> ฟ้าวมาขายของแม่ดวนว่าเลขหลานชายเพิ่นนะคะ สามีเพิ่นเอามาให้นะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้า85งวดนี้25กับ50นะคะ
เอามาย่างเหรอ
ไปไหนไม่มีอะไร
จ้านะ ดอกรักถึงจะนั่งขายเห็ดพอนั่นเห็ดพอ
เพิ่นมาส่งฮอด ไปรษณีย์มาส่งถึงที่เนาะอยู่บ้านบ่อยู่มาขายของมาส่งที่ตลาดเลย ดีให้เนาะ
เฮาสั่งเพิ่นมาโลด
ดีดีดีส่งถึงที่เลย
ขอโลละพัน
พัน เพิ่นว่า โลละพันเหรอเพิ่นลดเหลือ800เฮ็ดพอ <laughs> ว่าแพงอยู่แต่ว่ามันอ่อนดีอ่อนดีดี
แล้วก็มา แตะอุบล
สกลนครเพิ่นว่าเฮ็ดเพาะนะเฮ็ดเพาะซุมนี้มาแต่สกลฮึ
มาแต่บ้านผัวมัน
อ๋อ
อุบล
อ๋ออุบล แต่มันอ่อนดีดีแต่มันแพงโลละ800โลละพัน <laughs> ให้มันถูกจักหน่อยปีกายนี่ถูกๆโลละ250เนาะ
จ้าแม่ ขายถือ แต่ว่าอันใดคุกขี้ดินดำๆนี่
แพง
บ่แซ่บ
สรุปในคลิปนี้แนวทางของแม่ดวนนะคะเลขหลานชายเพิ่น งวดที่ผ่านมาถูก85งวดนี้25กับ50นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
หนังต้มจ้า ต้มหนังแห้ง ชิมได้แม่ไปแกงใส่ผักขี้เหล็กแม่ ไปแกงไปยำก็ได้แม่
อ้าวขอบคุณแม่ดวนให้ FC โชคดีแนวทางของแม่ดวนนะคะ
จ้า 50 บาทแม่
40 บาท เห็ดกระด้าง
ล่าง
หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน คนมือเย็น โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
นอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมก ป๊าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมื้อเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไป